สวัสดีค่ะพี่น้องปองไป วันนี้เข้ามาในเมืองอีกแล้วจ้า เข้ามาในเมืองแล้วพี่น้อง ซื้อสิมาหาซื้อหมอนค่ะ หมอนนะคะหมอน หมอนเก่ามันนิ่มแล้วพี่น้องก็เลยนอนบ่ม่วนก็เลยเห็นสิมาซื้อเราจะไปซื้อห้างอีเกียหรือว่า ไปเย็ด ก็จะเย็ด อีเกีย เกียก็ถือกอยู่ วันนี้ไอเกีย เกียเกียเกียบ้านเราก็มีนะ บ้านเรามี3 สาขาแล้ว นะ บ้านเราก็มีบางนา แล้วก็บางใหญ่ แล้วก็สุขุมวิทใช่ไหมห้างอีเกีย สุขุมวิทยังไม่เปิดมั้งแถวเอ็มโพเรียม แถวพร้อมพงษ์ โอ้ยพี่น้องถนนมันจืดเลยได้มั้ยเนี่ย จืดหิมะ โอ้ยบ่แซ่บ <laughs> 5 บาท 5 35 3 3 9 3 4 2 3 55ประมาณ20 บาทกว่า หรือ30วงเวียนวงเวียนค่ะพี่น้องไฟแดงบ่ค่อยมีดอกเมือง น้อยๆไฟแดงบ่ค่อยมีพี่น้อง มีแต่วงเวียน คนหยุด แล้วก็ไปตามวงเวียน รถก็จะจอดให้ กันไม่แย่งกันเหมือนบ้านเราเด้อ อยู่นี่ก็ตามกฎระเบียบที่พี่น้องก็แบบ ก็ต้องให้คนรถในวงเวียนไปก่อนแม่นบ่ บ้านเฮานี่กูเสียบได้กูเสียบประมาณนั้นแหม่พี่น้อง อยู่นี่เขาเจ้า แบบว่า อันนั้นกฎจราจรอยู่ โอ้ยอันนั้นป้าป่ายังใส่ได้บ่นั่นน่ะ วัดเต็นนะ ไอ้นั่นแม่พี่น้องไอ้นั่นน้ำประปาอยู่นี่ เขาเจ้าใส่น้ำประปาเด้พี่โอ้บ่แม่นน้ำประปาอย่าเพิ่นว่าผิดน้ำบาดาลแหมทางนอกๆเมืองจักหน่อย น้ำบาดาล ไม่ได้ใส่น้ำประปานี้เรามาห้างนี้นะคะวันนี้ เหยียด เหยียด เอ้ยโอ้ยบางพื้นดูค่ะ พื้นก็เป็นน้ำแข็งนะคะ ยางระวังนะคะโอ้ยมันลงยากเนาะเอ้ย น่ะ พื้นมันเป็นน้ำแข็งพี่น้องเนี่ย ย่างระวังเลยระวังลื่นเด้อแบบนี้ ลื่นลื่นได้ง่ายๆดีจ้ะ พื้นมันกำลังละลาย เดี๋ยวเราจะ มันตกไปปล่อยอยู่พี่น้องมันฝนหิมะนี่มันเป็นหิมะฝนเนี่ย โอ้ย คุณชายว่าอยากออกกล้องย่างเอาน้ำหนาข่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันเป็นเปียก อุ้ยโอ้ยแน่ที่เยี่ย นี่คืออะไรชูกี้ อ๋อผ้าเช็ด ฝุ่นพี่น้อง20ก็ถือแท้ โอ้วันนี้30เองนะ ถือนะ30 ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์โอ้ยตู้ อยากได้ดิ2,000เนี่ยถือนะ2,000 2,800ก็เป็นเท่าไหร่2,800เป็น 2,800ก็จะประมาณ 7-8,000 เนาะ เป็นบ้านเฮา 7-8,000 สวยเด้อค่ะ โซฟาสวยๆค่ะ ปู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  สวยเด้ แจกันพี่น้องโอ้ยมือข่อยก็เหี่ยวแท้ โซฟา เนี่ยอยากได้อันนี้ไหม มันเอนนอนได้ โอ้ยเตียงนี้1,600เองอันนี้อัลลาอันนี้ อัลลาแฮะ อัลลา ราคา1,650อันนี้ทั้งหมดเลยพี่น้องชุดนี่แม่เนี่ย โอ้ยดีเด้เนี่ยเตียงเสริมซื้อไปไว้เวลาแขก มาจังสินะ สวยค่ะพี่น้อง โอ้ยโซฟา7,000เอง 7,000 โคนนะไม่ใช่ นี่ไง นี่ไงโต๊ะนั่งทีวี 8,000อันนี้ใส่รองเท้าไว้อันเดียว The for shoe พี่น้อง 400 You buy put in
Så.
shoe อ๋อ Sätta in near the door near the door อ๋อยจะซื้ออันนี้ดีกว่า อันนี้300กว่าบาท เดี๋ยว I buy this for เวลาเขานั่งรถไกลล่ะเวลาเขาอัน
Ja, du har två.
แน่ that's so hard this is soft
Ja,
อันนี้นิ่มอันมีอยู่แล้วมันแข็งซื้ออยู่บ้านเฮาแข็งแข็ง ซื้อนี่ ซื้อหมอนหนุน เออ นั่นแหละ that same ยอ you can take. ญาติตะหมอนเฮาไปนอนแหมก็เลยพามาซื้อซะ เท่าใดล่ะ130เออถือตัวละ130โอเค ใส่ผ้าห่มนะคะ อันนี้ใส่ผ้าห่มพี่น้อง ใส่ผ้าห่ม ใส่น่วมพื้น ปาพัน2,000กว่าบาท นี่แหละได้แล้วไป โอเค ก้อยก็เอานี่แหละ <laughs> เบิดอีกเลย2,000กว่าบาท ฟินฟินฟิน อันนี้ดอกไม้แห้ง โอ้เบิ่งจานก่อน สามใบเท่าไหร่ป้าดใบละ80คนพี่น้อง ใบละ200-300นี่จ้ะ สวย สวยแต่ว่าแพง สวยจ้าแต่ว่าแพงไปเท่าใดแล้วซ้ำนี่ก็ เบิดไปแล้ว300 400อันนี้โอ้ยอันนี้900อันนี้900ฉันเห็นหมอนบักอือเด้มีหมอนบักอือเด้พี่น้อง หมอนฟักทอง นี่ไง หมอนฟักทอง แต่ว่าหันบ่ได้เฮ็ดมือคือเฮาเขาเย็บ แบบ สไตล์ฝรั่ง เอาละจ้าไปแล้วจ้า ไปคิดเงินก่อนจ้า โอเค เช็คบิล เช็คบิล ไปจ่ายตังค่ะ